แจ้งข่าวด่วนคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สาม ขั้นตอนที่ทางกระทรวงการคลังมีการประกาศใช้สิทธิ์ในรูปแบบใหม่ ซึ่งจะเริ่มในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้พร้อมกันทั่วประเทศ ทำอย่างไรทำแบบไหนเพื่อป้องกันป้องกันการสวมสิทธิ์ในการใช้จ่ายผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือว่าร้านถุงเงิน และก็เงินจะได้ไม่หายนะคะ หากพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน ใช้สิทธิ์ในส่วนของร้านค้าธงฟ้าประชารัฐนั่นเองค่ะ วันนี้ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกัน หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ วันนี้ต้องแจ้งข่าวพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ เริ่มวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะสำหรับการซื้อของผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ หรือว่าร้านถุงเงินค่ะ ต้องใช้รหัส หก หลัก แล้วก็สแกนใบหน้าด้วยทุกครั้งนะคะ ซึ่งกระทรวงการคลังทำออกมาในรูปแบบใหม่ เพื่อป้องกันในส่วนของการฝากบัตรไปให้คนอื่นใช้สิทธิ์แล้วก็ป้องกันการสวมสิทธิ์แล้วก็เงินหายในส่วนของบัตรคนจนค่ะ ล่าสุดค่ะทางกระทรวงการคลังนะคะ ได้เปิดสิทธิ์ในส่วนของผู้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ โดยเริ่มวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ได้มีการใช้จ่ายบัตรนะคะ ในการแสดงบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็กดรหัสคู่บัตรพิน หก หลัก ร่วมกันกับการสแกนใบหน้าทุกครั้งนะคะ เพื่อมีการใช้สิทธิ์ผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือว่าร้านถุงเงิน ซึ่งจะเริ่มในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ทั้งเรื่องของการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคด้วยวงเงิน สามร้อย บาท การซื้อก๊าซหุงต้มนาน สาม เดือน แปดสิบ บาท รวมไปถึงการใช้จ่ายผ่านรถขนส่งสาธารณะด้วยค่ะ ซึ่งผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนก็จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของการป้องกันการสวมสิทธิ์การแลกเงินสด หรือว่าการฝากบัตรให้คนอื่นไปใช้จ่ายได้ แล้วก็ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือว่าร้านถุงเงินจะไม่ต้องเอาเครื่อง EDC ไปเล่ตามพื้นที่ต่างๆ เพื่อป้องกันการสวมสิทธิ์นั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะจะสามารถดำเนินการได้ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จึงนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชม หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากแชร์บอกต่อให้กับพี่น้องประชาชนท่านอื่นได้รับทราบด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ